สบายดีสาวตาดำจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบรรยากาศยามเช้าคือเก่าจ้า มื้อนี้สาวตาดำก็ยังอยู่บ้านแม่อยู่เด้อจ้า มื้อนี้พิเศษแน่ตื่นนอนตั้งแต่เช้าๆพุ้นละจ้า เพื่อจะไปหาอาบน้ำอาบในแล้วก็มาหาเก็บเครื่องเก็บของ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่เราจะได้เดินทางกลับไปอันฝั่งไทยแล้วกลับไปสกลนครแล้วล่ะจ้า เพราะว่าเฮามาก็ประมาณห้าหกมื้อแล้วล่ะ ก็ฮอดเวลมเวลาที่จะได้กลับไปพุ่นแล้วเพราะว่าเวียกอยู่พุ่นก็ยังหลายเบิ่งตอนนี้สาวตาดำก็กำลังพับเครื่องอยู่เด้อตอนมาก็พับเครื่องตอนเมื่อก็ต้องได้พับเครื่องอีก เครื่องก็มีเทิงโตได้ซักแน่บ่ได้ซักแน่เพราะว่า อันสาวตาดำมาก็บ่ค่อยมีเวลาได้อยู่เฮือนเลยพากันไปเที่ยวบุญบั้งไฟแน่พาแม่ไปเลาะแน่ เพราะว่านานๆมาทีจ้า ไปให้คุ้มเด้ตอนนี้ก็เวลาประมาณเจ็ดโมงแล้วล่ะจ้าบ่าวละนี่เพิ่นก็ยังบ่ทันออกมาจากที่พักอยู่ สงสัยยังอยู่อันตัดคลิปอยู่บ่หรือว่าจังใดล่ะ เพราะว่าเฮาสิได้เดินทางข้ามไปฝั่งพุ่นก็จะประมาณนั่น สิบเอ็ด สิบสองโมงพุ่นล่ะจ้า เดี๋ยวพับเครื่องแล้วสาวตาดำก็จะไปหาเอาของฝากและบัดทีนี่นะ เอาผักบอหมากมงหมากไม้บอหลายแนวอยู่จ้า เพราะว่าผักตัวที่สาวตาดำเอาเมื่อรอบก่อนมันก็ตุยเด้ ก็เลยว่าจะเอาเมื่อปลูกใหม่ผักเสริมหั่นล่ะจ้า ผักเสริมหรือว่าสะระแหน่ เบิ่งพูนพูนมาเลยมาเลยสิไปสายฟ้า หืม
ไปใส่
มาพี่มานั่งใกล้ๆมามีพี่ ย่างมาพี่ บ่ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
ไป
บ่เมื่อนำมามีบ่ <laughs> เทิงสิไปโรงเรียนเทิงสิเมื่อนำมามีโอ้ยหลานสาวก็ได้ คิดฮอดส่ำใดก็ต้องได้กลับคือเก่าล่ะจ้าสาวตาดำนะ หลานหยุบหยุบอยู่ก็ต้องได้กลับไปเด้ โดนๆจังมาหาเทื่อนึง มารอบหนึ่งสุเพิ่นก็ใหญ่เป็นสาวมารอบหนึ่งก็ใหญ่ซ้ำหนึ่งล่ะจ้ะ ได้ละเงินไปโรงเรียนนะ หึ
ได้แล้ว
ได้เลยไผเอาให้ แม่อุ้ย ผู้ใดสิไปส่งไปโรงเรียนแบบที่นี่
พ่อ
พ่ออุ้ย โอ้ย ไปโรงเรียนก็มีคนไปส่งเด้อจ้า โรงเรียนกับผู้ละปูนอยู่หลังวัดผู้ละวางที่สาวตาดำลงไปใส่บาตรผู้ละ บ่สามารถย่างไปย่างมาได้เด้เดี๋ยวจะมีคนจับขึ้นรถตู้เด้ ต้องมีคนไปส่งเท่านั้นไปให้พ่ออุ้ยไปส่งไป ไปละพวก ตอนนี้ก็พับเครื่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะจ้า เดี๋ยวไปหาเก็บของอีกก่อนบัดที่นี่อยู่ลุมกะยังเด้อของอยู่ของกินหั่นล่ะจ้า เดี๋ยวสาวตาดำย่างลงไปเบิ่งเม็ดในหมักน้ำให้บ่าวรันนี่ก่อนจ้าเพราะว่าถือเมื่อรอบก่อนน่ะเพิ่นลงปะบ่ฮู้ว่าไปปะหม่องใดละบัดทีนี่แม่ว่าลงไปเบิ่งอยู่เถียงนาคันว่ายังก็ถือว่ายังคันบ่เห็นก็ถือว่าแมงไม้คาบไปกินว่าซั่นเด้ป๊าดโตมารอบนี้อยากบอกว่าบ่ได้พากันลงหนองหาปูหาปลาเลยเด้อมารอบนี้นะเพราะว่าบ่ค่อยได้พากันอยู่เฮือนจ้าโอ้ยผู้ ทานก็บ่ได้เอาลงเตาเลยมารอบนี้ <laughs> บ่ได้พากันลงมาหาเลาะอันอยู่ทงนาเลยเด้อจ้า เถียงนาก็เงียบเหงาค่ะคันบ่มีคนอยู่ก็ได้เดี๋ยวอีกบ่โดนแม่ว่าจะลงมาอยู่จะพากันลงมาหาแกงหน่อมงหน่อไม้ตำมังหุงอยู่พี่ละแม่ว่าเบิ่งผู้เตาถ่านก็มีเด้ออยู่บ้านสาวตาดำนะต้นมงต้นไม้ครบสุด ยามกลางเว้นนี่บ่อึดแต่บอนอยู่บอนเซาเพราะว่ามีแต่ห่มจ้ะอุ้ยมารอบนี่เป็นหูเป็นตาเพราะว่าพ่อทำความสะอาดเบิ่งผู้ใบมงใบไม้บ่มีละเด้อจ้า แวะลงเบิ่งปลาอยู่หนองก่อน ว่าน้ำแห้งปานใดแล้วเพื่อมาอันรอบหน้าสิได้ลงตกปลาเด้ แม่ว่าปลาใหญ่น่ะหมดเป็นที่เหียบห้อยเด้อจ้ามื้อน่ะพี่น้องมาก็ลงเอาก็ได้แต่ปลากินหญ้าประมาณ เจ็ดแปด โตนี่ล่ะจ้ะส่วนปลาใหญ่น่ะบ่มีแล้วเพราะว่าหลายคนลงมาเอาไปกินก็เบิดเดี๋ยวอันปีนี้ล่ะสาวตาดำสิซื้อมาปล่อยถ้าให้ฝนมาก่อนเพราะว่าช่วงนี้น้ำกำลังแห้งปลาดุกปลาคอหลายเด้อหนองปลาสาวตาดำนี่นะเบิ่งผู้ อันนี้คือแต่เก่าน่ะเป็นเดิน น้องน่ะน้อยๆเด้หมองนี่นะมาแล้วล่ะก็ แม่ให้ข้าเจ้ามาจกเอาดินบัดที่นี่ก็กว้างคักปานหยังผู้ขึ้นไปฮอดผู้ที่จริงน้ำบ่ได้ขึ้นไปฮอดพุ่นเด้อจ้า น้ำขึ้นไปบ่ถึงเสียดินล่าเบิ่งผู้หมองหันน่ะเป็นหลุมซื่อๆนี่น้ำมันก็จะอยู่ทั้งหลุมนี่ล่ะจ้ะเบิ่งผู้แห้งแห้งอีหลีคันตกปลาก็สิได้อยู่ปลาน่ะแต่ว่าบ่มีปลาใหญ่ปลาตัวใหญ่ๆคือแบบที่สาวตาดำเอามืออันรอบก่อนฮะล่ะจ้ะบ่มีแล้วมีแต่ปลาปากปลากินหญ้าปลาในคำปลาดุกปลาคอหลายหวานแหแล้วก็หมุดเอานี่หลายคือหยังนี่เด้อนี่อืมเสียดายคักมารอบนี้บ่ได้ตกปลาเลยบ่ซั่นล่ะสาวตาดำสิได้เสียให้บ่าวละนี่เพิ่นงมปลาล่ะจ้ะเบิ่งผู้น้ำแห้งลงอีหลีเด้อมารอบนี้ก็จะแห้งแล้งแหน่จักหน่อยเด้อจ้าน้ำก็แห้งหญ้าก็ตุยเดี๋ยวพุ่นละมาช่วงดำไห่ดำนาพุ่นละจ้ะจังสิแนมไปทางใดก็สีเขียวเต็มอยู่แถวคันหนอกคันหนองเบิ่งผู้ขนาดสวนยางเขาเจ้ายังแห้งเด้เพราะว่านาสาวตาดำนะใกล้สวนยางเขาเจ้านี่อันนี้คือสวนยางเขาเท่าใดไร่พุ่นละบ่แม่นฮอดซาวไร่ผู้บ่บ่แม่นของง่ายเด้อเขาเจ้าปลูกยางนะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่ลาวยางเป็นราคาหรือบ่แต่ว่าอยู่ไทยนี่ยางเป็นราคาคักเด้อยังอยู่บ่เนาะเม็ดหมักน้ำนี่เนาะอึ๊บโอ้โหยังอยู่เด้อจ้านี่แม่ยังหอยไว้อยู่เพิ่นหอยติดกันกับนายหมักแตงเด้สตรามสิเอาอยู่บ่ว่าแต่อันแม่กระจงหมากหาวไว้อยู่เด้ล่ะหรือว่าจะเอาต้นนี้ไว้ให้แม่ปลูกบ่แล้วก็เอาหมากหาวเมื่อหมากหาวนะอยู่ในสวนผู้ละจ้าสวนเทิงผู้ละส่วนอันนี้คือเม็ดตั้งแต่ปีกายนี่พูนตัวที่แม่ปั้นกันกับสาวตาดำครั้งแรกตัวที่มาขึ้นบ้านใหม่แล้วก็เอาเมื่อแล้วก็บอลนี่ลงบอนไว้ให้ละจ้ะสาวตาดำจะป้าไว้ให้แม่ปลูกแล้วก็จะไปเอาหมากตัวที่เพิ่นจงไว้ให้บอลนี่เอาเมื่อหอยอยู่เถียงลูกเคยนะอยากได้หมากน้ำไปหอยใส่เถียงนาไว้เบิงว่าสั้น <laughs> แม่เฒ่าก็เก็บไว้ให้ละบัดที่นี่เบิงผู้อยู่ในเถียงอะไรก็บ่ได้มีผู้ใดลงมาอยู่ลงมาใกล้เลยเด้อก็พ่อลงมาหากวดอยู่ตอนนั้นกลางเว้นหั่นล่ะจ้ะเพราะว่างัวเฮามันก็จะลงมาหาเก็บกินใบไผ่ตกลงเบิ่งจักมื้อใดล่ะเพิ่นสิไผ่หญ้าเพิ่นก็เพิ่งผู้เพิ่นเกี่ยวมาปะไว้อยู่เทิงเถียงพี่จักหน่อยฝนตกก็สิดอกซะน้อโอ้ยขึ้นมาเถียงนาเลยกะเย็นคักปานหยังจ้าสรุปเม็ดบักน้ำซอสตะดำจะป้าไว้ให้แม่จ้ะเดี๋ยวจะขึ้นไปเอาหมากหาวอยู่สวนพุ่นละเบิ่งผู้หน่อไม้ถงเพิ่นว้า สงสัยเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ลูกสาวเพิ่น เพราะว่าลูกสาวเพิ่นสองสามคนก็อยู่ใต้เบิดพุ่นละจ้าลูกสาวเพิ่นน่ะ พากันเฮ็ดงานอยู่สวนทุเรียนพุ่นเด้อ มีหลายคนเว้าว่า คือเอาลูกมาให้แม่เลี้ยงหลายแท้น้อ เอื้อยสาวตาดำเอาลูกมาให้แม่เลี้ยง แต่ว่าเอื้อยสาวตาดำก็ส่งเงินมาให้แม่ทุกเดือนเด้อจ้า บ่แม่นว่าจะให้เลี้ยงเฉยๆเด้ ถามว่าแม่ช่วงนี้คือบ่สดบ่ซื่น เพราะว่าเพิ่นอ้วนอีกอย่างเพิ่นก็หลายแนวอีก บัดทีนี้อากาศก็ร้อนบ่คือยามหนาวเด้อ สิพากันนั่งนัวหัวม่วน อากาศร้อนอ้าวนี่ หลานสอก็มุดมัดเด้อจ้า <laughs> แต่แม่ก็มีความสุขคือเก่าหั่นล่ะ อีกอย่างสาวตาดำก็มาก็บ่ได้มาโดนเด้ เพิ่นก็สิคิดฮอดลูกแหน่มาแป๊บๆแล้วก็กลับบ้านว่าซี่หั้นน่ะจ้า เพราะว่าบ่เป็นหยังดอกสาวตาดำกลับเมื่อพุ่นสาวตาดำก็โทรหาอยู่ตลอดเด้จ้า บ่ได้ปะละเลยเด้อ เดี๋ยวก่อนกลับสาวตาดำก็ว่าจะหาเก็บดอกมุงดอกไม้เฮ็ดน้ำขี้หมิ่นสมมาเพิ่นอยู่ เพราะว่าช่วงสงกรานต์สาวตาดำบ่ได้มาเด้จ้า บ่ได้ฮดบ่ได้สง ก่อนกลับก็จะขอขมาขอพรกลับก่อนจ้า เพราะว่ากลับไปอยู่พุ่นก็จะได้มีความสุขหลายกว่าเก่าจ้า <laughs> เว้าแล้วก็จะขึ้นไปหาเอาหมากน้ำอยู่สวนเทิงพุ่นล่ะ ส่วนตัวนี้ป้าไว้ให้แม่ปลูกเสีย อันนี้คือหมากน้ำห่าวเด้อจ้า นี่แก่เป็นที่เรียบร้อย ในเต็มนี่แม่ว่าว่าเอาเมื่อและสามารถอันเอาในไปปลูกได้คันอยากเจาะ คันบ่อยากเจาะก็หอยโลดว่าซั่นเด้ นี่ อันนี้ก็ห่าวคือกันบ่ได้เน่าเด้อ เดี๋ยวเพิ่นก็จะเป็นสีอัน สีคือหมากห่าวมันล่ะ เพราะว่าอันนี้ปิดใหม่เด้แม่ว่านะ เบิ่ง ตาแพงคักอีหลี บ่แปลกว่าเป็นหยังบ่ละนี่คืออยากได้เมื่อหอยอยู่อันนอนนาอยู่ร้านกาแฟเพิ่นนี่ ไว้ให้คนเบิ่งเพิ่นว่า โอ้ย พอดีเป็นตาแพง โอ้ แม่เฒ่าก็จงไว้ให้สามสี่หน่วยพุ่นเด้อ ความคัก อันใดที่ลูกเคยเพิ่นอยากได้นะเพิ่นก็หา เพิ่นก็จงไว้ให้ละจ้ะ ที่จริงอันนี้ฮะ แม่ไปขอในน้ำข้าเจ้าได้มาปลูกพูดละปลูกน้ำเสี่ยวเพิ่นพูดละจ้ะ ปกติแม่ก็บ่ได้มีนายมันเด้อหมากน้ำอันนี้นะ เพราะว่าซุมื้อนี่บ่ค่อยมีแล้วจ้ะ ค่อยดับไปทีละเล็กทีละน้อย มีแต่หมากน้ำที่ถ้าเป็นหน่วยยาวก็ยาวไปเลย หน่วยกลมก็กลมไปเลย บ่มีเด้อน้ำเต้าแบบนี้นะ เป็นจุกแบบนี้นะ นี่สาวตาดำก็จะเอาไปให้บรณีเพิ่น ส่วนหมากน้อยนี่ก็สิเอาอยู่บ่น้อ คือมาตกเหนาแท้ล่ะ <laughs> หมากน้อยนี่ก็เอาไปโลดเอาห่วงคือหักล่ะ นี่ได้อยู่สี่หน่วยจ้าเมื่อกี้แม่ห้องมาบอกว่าให้ปิดเอาหมากอื้อเมื่อให้ในดองอันหนึ่งแน่เด้อว่าซั่นเมื่อให้แม่ย่าสาวตาดำหั่นละหนึ่งเพิ่นมักคือหยังนี่เด้หมากอื้อนะเพราะว่าหมากอื้อแม่นะมันมันมันคักอีหลีเม็ดก็คักอวยซ้วยอยู่เวลาพานะแต่บ่ฮู้ว่าจะเอาออกไปได้อยู่บ่สิบ่ได้เอิ้นนางหล่าเอากระตามาให้ซะบ่จ้าเบิ่งสวนผักสวนหมี่แม่ก็ยังเขียวคือเก่าเด้อเพิ่นปลูกทุกอย่างแม่ก็ได้มะเขือถุงมะเขือเทศหน่วยน้อยก็มีคือกันเด้จ้านี่เขือเทศใส่ตำมังหุงเดี๋ยวสาวตาดำจะไปหาอันเอามะอื้อก่อนบัดทีนี้โอ้ยเบิ่งผู้เครือหมักอื้อเพิ่นกะงำกันคักปานหยังป้าโถหมากบักใหญ่เด้อจ้าอ้าวหมดงามก็หุ่มเพราะหมดงามอย่าเฝ้าหุ่มเอาหมักอื้อก่อนอุ้ยออนซอนบักอื้อแม่แม่ว่าเป็นหมากดกดกแต่แม่ปิดถิ่มว่าสั้นจงไว้แต่สองหน่วยอึ๊บอุ้ยเบิ่งผู้หมากบักใหญ่จ้ะป้าโตจนซ้ำกระตาพุ่นล่ะอึ๊บเอาเมื่อรอบนี้สิได้เอาไว้เห็นแนวอยู่เพราะว่าหมากอื้อหมากอื้อเครือนี่นะมันคักจ้าอึ๊บนี่จ้านี่เบิ่งผู้มีแต่เปียกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยออนซอนได้ทั้งหนึ่งกินได้ทั้งต้มหวานกินหาหกคนกับโบเบิดง่ายเบิ่งหมากใหญ่ใหญ่ได้ละก็เอาออกบ่ได้เด้อบัดที่นี่มีแต่แนวอยากได้สาวตาดำขันกลับมาบ้านละก็ได้อยากได้เทิงผักแน่อยากได้เทิงหมักอื้อหมักน้ำแน่ครบสุดแต่ว่าช่วงกลับแม่ก็อันช่วงสิมาพี่นะแม่ก็โทรหาสาวตาดำอยู่เด้ว่ามื้อสิมาน่ะเอายาพ่นหมักเพชรมาให้แม่แน่เด้อเพิ่นว่าหมักเพชรแม่บ่เป็นหมากเลยมีแต่ต้นสาวตาดำก็เลยบอกว่ายาหมดยังบ่ทันผลิตเด้อยังบ่ทันแล้วเดี๋ยวรอบหน้าผู้ล่ะจังสิถือมาให้ว่าซั่นเดี๋ยวมาเบิ่งหมักเพชรแม่ก่อนได้ยินแต่เพิ่นว่าว่าต้นงามแต่บ่เป็นหมากเป็นจังไดนี่แม่นความแม่อีหลีใบกะกูดๆซะเดี๋ยวมารอบหน้าพุ่นล่ะสิเอาอันยาพ่นหมักเพชรมาให้เพิ่นพ่นแล้วก็งามดอกดกหมากดกนี่ขนาดแม่เบิ่งคลิปแม่ยังอยากได้เลยยาพ่นเบาละนี่นะป้าดโตต้นหมากเพชรเด้จนสูงเพียงหัวเสาตะดำแต่บ่มีหมากพอหมากเบิ่งนี่ใบกูดละยิกละหย่อยอุ้ยอดเอาก่อนเด้อแม่เด้อเดี๋ยวมารอบหน้าก่อนจังสิเอามาให้ <laughs> ไปบัดที่นี่ไปหาขนของออกดีกว่าอู้ว่าสิเอาผักเสริมก็คือสิบ่ได้เอาแล้วล่ะจ้าเพราะว่าบ่มีมือถือ เร็วเร็วเร็วมาเอาหมักน้ำนะมามีแน่แล้ว เบิ่งผู้ได้ยินเสียงมามีห้องว่ามาถือของซอยมามีแน่มามีนักว่าซั่นยังเหลือสองคนนี่ล่ะเอื้อยฟ้าไปโรงเรียนเรียบร้อยไวๆลูกไว โอ้ยลูกข่อยเป็นตาให้กินขนมอยู่เด้อปุ่นปุ่นปุ่นแล้ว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  เอาไอ้ฟิล์มถือหมากนี่แอะแอะอย่าอมในปากนะลูกมันสิเบื่อเอาถือเอาไอ้ต้นก็สองลูกไปย่างเลย โอ้ยหนักบ่ ไปย่างลูก ไปย่างเลยย่างเลยระวังมันหลุดมือเด้อ มันแตกของพ่อเคยเด้ ครบสุดจ้าหมากไม้ ยังเหลือแต่งิ้วบัดที่นี่เพราะว่าเมื่อวานนี่ได้แกะงิ้วก็ได้กระสอบหนึ่งเดี๋ยวจะเอาเมื่อหยัดหมอนอยู่พุ่นละจ้ะเดี๋ยวไปหาเอางิ้วก่อน งิ้วก็ได้กระสอบหนึ่งเด้อจ้า นี่เอาในออกเป็นที่เหียบห้อยอันนี้สาวตาดำจะเอาเมื่อหยัดหมอนเด้อป้าโตตอนนี้ก็แดดออกแจ้งจางปางคักปานหยังสาวตาดำก็คิดว่าสิบ่แดดเด้มื้อนี้นะที่ได้แทบเพราะว่ามีแดดป้าโธ ขนาดเวลาแปดโมงได้ฮ้อนขนาดนี้คันบ่ายโมงนี่จักสิฮ้อนส่ำใดล่ะจ้ะ เดี๋ยวสาวตาดำขึ้นมาเบิ่งเฮือนใหม่แม่ก่อนเด้อจ้าเพราะว่ามารอบนี้ยังบ่ทันขึ้นมาส่องเฮือนใหม่แม่เลยอยากบอกว่าเฮือนหลังนี่ยังบ่ทันเข้าไฟเด้อนี่แล้วก็บ่มีผู้ใดขึ้นมานอนเด้กลางคืนนะฮ้อนฮ้อนพ่อว้าวนะจ้าก็เลยว่าต่อดอกไฟมาดอกเดียวไว้ใต้ซื่อๆบ่ทันมีผู้ใดขึ้นมานอนผู้ละถ้าไฟผ้าเข้าผู้ละจังขึ้นมานอนเบิ่งผู้โดย
โตมี
ฮะ มีหังต่อ หังต่ออยู่ไส แม่หมีมีหังต่อเพิ่นว่าเพิ่นผู้มีแต่หลานน้อยนี่ล่ะพากันขึ้นมาหลินจ้ะ อยู่ไสอยู่ไส ป้า เพิ่นว่าเฮือนใหม่มีหังต่อเขามาอยู่ อยู่ไสลูก อยู่ไสอยู่ไส หึ ใหญ่ส่ำใดแล้ว หึ โอ้ยป้าโตเฮือนค่ำเฮือนคูนมีหังต่อมาอยู่เด้อจ้าผู้ผู้ผู้อยู่เทิงคือผู้สองหังอยู่ใกล้กันอีกกำลังเฮ็ดใหม่อุ้ยคักปานหยัง ต่อเงินต่อคำบ่น้อ ต่อเขาไปเฮ็ดหังอยู่ห้องเบื้องนี้จ้า ส่วนห้องนี้พ่อเขามานอนช่วงที่ขึ้นบ้านใหม่ทำอิฐหั่นล่ะขึ้นมาละบัดที่นี่หลานเพิ่นบ่ขึ้นมานำอากาศมันร้อนมันอ้าวบ่มีปลั๊กไฟเปิดพัดลมเด้นี่ แจ้งจางป้างยังบ่มีผู้ใดขึ้นมานอน <laughs> สะอาดสะอ้างมีแต่แม่ขึ้นมาทำความสะอาดไว้ซื่อๆจ้ะ เฮือนหลังบักใหญ่แต่ว่าบ่มีผู้ใดขึ้นมานอนเลย ตอนนี้ก็แปดเก้าโมงแล้วล่ะจ้าแต่ว่าบ่าวละนี่เพิ่นยังบ่ทันออกมาจากที่พักอยู่ เดี๋ยวสาวตาดำก็จะเฮ็ดน้ำขี้หมิ่นก่อนบัดทีนี้ น้ำขี้หมิ่นไว้ ขอขมาพ่อแม่เด้อ เพราะว่าช่วงสงกรานต์บ่ได้มาเด้ บ่ได้หดบ่ได้สงพระในบ้านก็ต้องเฮ็ดก่อนเพราะว่าสาวตาดำก็เดินทางไกลเด้อ ดนๆมาบ้านครั้งหนึ่งก็ต้องได้เฮ็ดเด้จ้า เมื่อกี้นางหลากับไปเด็ดดอกไม้มาให้เอื้อยเด้อจ้า หาคู่ เพราะว่าสมมาพ่อแม่ก็ต้องแต่งขันหาดิ ดอกไม้หาคู่เทียนหาคู่จ้ะ นี่ อันนี้ก็น้ำอบน้ำหอม มีดอกอัน ดาวเรือง แล้วก็ดอกคูณ ดอกจำปา คันมีดอกคูดก็ใส่ดอกคูดก็ได้ แต่งขันหาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวถาบอลนี่ออกมาพูละจ้า บัดนี้สาวตาดำก็จะขออนุญาตปิดคลิปเพียงส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดีจ้า